สวัสดีครับ วันนี้เป็นต่อออโต้พามาชมรถเก๋งซีดานขนาดใหญ่ จากค่าย Toyota นะครับสำหรับ TOYOTA CAMRY สองจุดศูนย์ อี ปี สองพันสี่ เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ คันนี้เจ้าของเดิมดูแลดีมากครับ ภายในสวย แผงประตู คอนโซล พวงมาลัย หรือแม้แต่ตัวเบาะนะครับ ถือว่าสวยงามครับ เบาะคันนี้นะครับเป็นเบาะแบบปรับมือ ซ่อมง่าย ราคาไม่แพงครับ ชอบแบบนี้มากกว่า คอนโซลนะครับยังสวยงามอยู่นะครับ มีแอร์ออโต้นะครับ เครื่องเล่นเป็น ซี ดี หก แผ่นเดิมของ Toyota เลยนะครับ Airbag เอ บี เอส อี บี ดี มีมาให้แน่นอนสำหรับรถหรูๆแบบนี้ เลขไมล์ สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโล ก็ถือว่าวิ่งไม่เยอะสำหรับรถปี สองพันสี่ ด้านหลังนะครับ เบาะก็สวยครับ ไม่มีรอยแตกรอยย่นเลยนะครับ นี่ถือว่าสมบูรณ์สุดๆเลยนะครับ ช่องแอร์ด้านหลังนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ มีมีกระเป๋าจิงโจ้ให้ ด้านบนผ้าหลังคาไม่มีรอยเจิม ถือว่าดูแลดีเลยนะครับ มาดูในเรื่องของเครื่องยนต์กันหน่อยครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า วี วี ที ไอ นะครับ สวยเดิมครับ น็อตฝากระโปรงไม่ขยับ หมายถึงคันนี้ไม่เคยเคลมประกันเลยนะครับ โลโก้ Toyota ยังอยู่ มอกยังเห็นอยู่ คันหน้าสติกเกอร์เบอร์น้ำยาแอร์ยังอยู่ครบเลย เปลี่ยนประเก็นฝาครอบวาล์วมาให้เรียบร้อยนะครับ หมดห่วงเรื่องน้ำมันรั่วซึม ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังหรือว่าฝากระโปรงท้ายนะครับ ตาข่ายเก็บสัมภาระยังอยู่เลยนะครับ ยางอะไหล่บล็อกคันล้อเครื่องมือแม่แรงมีให้ครบเลยนะครับ ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานสักคันราคาแสนกว่าบาทนะครับ แจ้งราคากันหน่อย หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ต้องบอกว่าได้รถหรูในเรื่องของความปลอดภัย ในเรื่องของสมรรถนะต่างๆ รถหลักล้านครับ ไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว ฝากเบอร์โทรไว้หน่อย ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หนึ่ง สี่ เก้า เก้า สี่ โทรมาเลยนะครับ ขอบพระคุณครับ